ใจหนูก็ฟังน้ำเห็ดเพิ่นแลน้ำปนหนูเพิ่นก็เว้าจังซี่ล่ะ
เอาเพิ่นไป
ใส่เสื้อลาย
เอ้ยแม่นเพิ่นสิให้
ตอน ตอนไปถ่ายก็เพิ่นนำเก็บบ่โอ้นำถ่ายบ่ตอนไปเก็บน่ะ
อันเพิ่นเอิ้นน้ำหนูไหมค่ะเพิ่นอยากทายอันดอกใหญ่ๆหนูก็บ่ฮู้ว่าเพิ่
ๆเพิ่นเอิ้นนำผมเห็น
อืม
นเพิ่นจักเว้ากับไผหนูบ่ฮู้เนาะหนูกับบ่ได้อัน
<laughs>
ซี่เนาะค่ะก็ฟังแตะเฮ็ดเฮาแม่นบ่ล่ะ
ขึ้นมาจากน้ำตกถ้ำโสดาครับ ผมนครตะล่อนทั่วมื้อนี้ครับ วันที่ยี่สิบเก้าอ่ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ประมาณจักสี่สี่โมงแรงแหละครับนะ
พี่ถ้าอันนี้เอา
นะครับ ขึ้นมานี่ก็พอดีนะครับ
นี่นี่เฮ็ดนี่ ค่ะถ้าออกออกเป็นหมู
เราได้
ค่ะ
นะครับ คุณ
อันนี้เฮ็ดเผิงหางนกยูงค่ะ
หน้าเพิ่ นมาเก็บเห็ดขึ้นมาพอดีนี่ครับ
จ้า
อืมนะครับ
สวยค่ะ
มือหนึ่งก็สิมีรายได้หลายบาทอยู่ล่ะเนาะ
กำลังเลือกเห็ด อันนี้เลือกเอาบ่ครับ
จ้าเข้าตลาดนกพอกกับเบิร์ดล่ะค่ะ
หรือมานํกันบ่
คุณพี่
บ่พ่อ
มาน้ำกันครับ
ซื้อของตอน
โอ้มานํกันบ่ครับ
แมนค่ะ
มาน้ำกัน
พี่สี
อืมนึกว่าเลือกเอา
ชีวิต บ้านๆค่ะ นี่ละค่ะอิสระงานอิสระแม่ค่ะ
อืมครับเอาเอา
โอ้
แล้วจากดำให้ดำหน้ากับอิสระเฮา
อ่า
บ้านๆเด้อบางคนได้
อาชีพ
ค่ะ
สี่พันบาทเด้อมื้อหนึง
อาชีพเสริม
แมนค่ะ อาชีพเสริมคือแล้วจากให้จากหน้าก็มาท่องเที่ยวได้ค่ะ
อืม
เจ็บน้ำกันก็ได้
อืม อันนี้เป็นฤดู
หันบ่เมื่อย
เป็นช่วงฤดูเห็ดออกแล้วเนาะ
แมนค่ะ ช่วงนี้คือละเห็ดเห็ด
แม่นครับ
จักเดือนครับเห็ดออกนี่
ออก ห่วยโดนอยู่เด้อค่ะ
ไปฮอดเดือนใด
ประมาณเกี่ยวเข่าพุ่นละค่ะเกี่ยวเข่าเกี่ยวเข่าดอก
โอ้ป้าเฮ้ย
ตุลาพุ่นละตุลาฮอดตุลา
เขาให้เฮ้าแมนค่ะช่วง
มันก็เคยหกสามสี่เดือนมาตัวนี้หก
ถ้า ถ้าเจียวเขาสิมีแบบนี้เกิด
แมนค่ะ
อืม
เห็ดกอแดง
เห็ดก็แดง
ช่วงนี้เห็ดออกดี
แต่ว่า มันสิ
เอ้ยเอา
ค่ะ
มีแต่
สน
ช่วงนี้
รุ่นนี้เกิด
มันมันสิบ่ค่อยได้บานดอกมันแรง
ผมสน สนใจแต่ว่าเห็ดอหย่างนี่นี่
นี่ค่ะ ค่ะค่ะมันออกมันสิออกเป็นหมู
เอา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 นี่ก่อนนี่นี่เห็ดอันว่างอยู่นี่ไหมเห็ดหยังนี่
นะครับ อันนี้เห็ดตะไคร้ครับ
อันนี้เห็ดตะไคร้ค่ะ
เห็ดไข่เห็ดตะไคร้
แมนค่ะเห็ดไข่คือสะพอปิ้งย่างหอมหอมๆแมนค่ะ
เห็ดไข่
เห็ดไข่
เห็ดเห็ดของผู้ใดนี่บ่
ครับ
ของผู้ใดนี่แหละค่ะ
เอาบ่
ของผู้กำลังเก็บให้
อันนี้ อันนี้เห็ดไข่นะครับบ้านเขาเอิ้นเห็ดไข่
แมนค่ะ แต่ว่าคนภาษากลางบ่รู้
เห็ดไข่เห็ดไข่อันเดียวกันบ่เห็ดไข่นี่
แมน
เห็ดไข่กับอันเดียวกับเห็ดไข่บ่
เห็ด
ไข่
แม่นครับ
ไข่
คอยไข่
โอ้เห็ดไข่
เห็ดไข่
เห็ดไข่
บ่มันใครที่บ่เห็นของผู้ใดเด้คอย
อันนี้เห็ดละ
เอาบ่
ไข่ซื่อ
โงก แมนค่ะ เห็ดละโงกหลงมาดอกเดียวค่ะ
โอ้นี่นี่ อันนี้เห็ดละโงกดอกเดียว
แมนเห็ดละโงกเหลืองค่ะหลงมาดอกเดียว
อันนั้นเป็นเห็ด อันนั้นเป็นเห็ดไข่นะครับ เห็ดไข่หรือเห็ดไข่ก่อนฮะไข่เป็ดไข่ไก่นี่ไหม
ลังคนก็เจ้าก็เอิ้นเห็ดละโงกเป็นเห็ดไข่ห่าน
อืม อันนี้อันแดงๆนี่เด้
อันนี้คือเห็ดน้ำหมากเห็ด
อันนี้เห็ดกอ
เห็ดน้ำหมากเห็ดกอใหญ่
กอใหญ่ค่ะ แมนช่วงนี้มันสิออกช่วง
อืมเห็ดกอใหญ่แดงๆนี่เนาะ
แมนค่ะ
เอามีเห็ดมีเห็ดดังอีกครับ
ค่ะอัน
ในตะกร้า
ค่ะอันนี้ก็คือเป็นเห็ดทานค่ะ ถ้าออกออกเป็นโมแมนค่ะ
โอ้เห็ดทาน
เห็ดทาน สมัยบ้านเฮาก็มักปน
สีอยาก สีอยากดำๆนังน้อยนี่บ่
แมนค่ะ
โอ้เห็ดไข่เห็ดละโงกเห็ดกอแดง
อันนี้ เห็ดไข่เห็ดละโงก
เห็ดทาน
อันนี้เห็ดปวกค่ะพี่เอาเห็ดปวกให้พี่เพิ่นลงนะ
อันนี้เห็ดปวกครับ อันนี้เห็ดปวก
อันนี้เห็ดปวก
อันนี้คือเห็ดปวกหยวกค่ะ
ภาษาพุทไทยเห็ดโป๊ะ
นี่ค่ะ
ครับ
เห็ดปวก
อันนี้เห็ดปวกค่ะออกสดๆ
อืมเห็ดปวก สดสดๆอืมแกงมันหวานเห็ด
จากถ้ำโสดา จ้ามา
เจ้าทงเจ้าเมื่อติเอานี่เอาทงใส่
ปวก
ยังอยู่ค่ะยังยัง
อืมอันนี้ผู้ซื้อหรือผู้มาเก็บครับ
ผู้ซื้อจ้ะ
อ๋อผู้ซื้อบ่ครับ เอาหมดเลยบ่ครับนี่เอาหมดเลยบ่
อันแยก จ้าแยก
เอาเอาเฉพาะอันนี้
อื
แยกแยกเฮ็ดให้พี่เพิ่นไหมค่ะ
ม เพิ่นขายขายแบบใดขายเป็นดอกบ่ครับบ่
อันขายยกตาก็ขายค่ะ อันนี้ก็ขายของเพื่อนเพื่อนก็เฮ็ดเป็นถุงก็มีค่ะแล้วแต่ลูกค้าสั่ง
ชุดนี้ แม่เพิ่นซื้อเท่าไหร่ครับชุดถุงนี้
ถุงนี่ค่ะสี่ร้อยห้าสิบค่ะ ยกตาค่ะ ยกตาค่ะ
หมดนั่นละสามถุงละนี่เด้อ
โอ้หมดตาบ่แพง
แม่นค่ะ
เฮ็ดอันนี้ก็ดอกใหญ่นี่ก็แถมแมันบ่นี่
บ่แพง
อันนี้คือเห็ดไข่ห่าน
เอา
เห็ดไข่ห่านครับนี่เห็ดไข่ห่านครับเบิ่งใส่กันโลดนั่น
เอาเฮ็ดแค่ห้านี่ โอ้บ่ครับบ่
ค่ะ
แกงได้บ่
แกงอันก็ต้อง
ได้แต่ว่ากินบ่ได้
ได้แต่ว่าแกงได้อยู่ค่ะ
บ่ครับ
ค่ะ เป็นของเฮ็ดหน่อย
อันนี้ประมาณจักสองกิโลได้บ่ครับนี่
อืมประมาณกายเตือน
บ่ไก่
ได้
อันนี้คือเห็ดอะไรคะ
เห็ดเผิงแม่นบ่
อันนี้เห็ดเพิงทานค่ะ
เห็ดเผิงทาน
เพิงทานคือเพิงดำเฮา
ผมเคยเห็นแต่เห็ดเผิงท่าม
พี่เคยเห็นบ่
สิได้กินเห็ดแกงเห็ดเพิ่งทะเพิ่งท่าน
ส้มได้ แมนค่ะ
บ่ผมผมเคยเห็นแต่เห็ดเผิงท่ามมันเคยกิน
โอ้อันอันเฮาท่วงอันมื้อนั้นท่วง
จ้าอันนี้เห็ดปวกหยวก
เห็ดปวกหยวก
อยู่อัน
แมนค่ะ
ยิ้มหน้าร้านท้องแกงที่เพิ่นบ่กล้ากิน
เอาเห็ดปวกก็มีหลายเห็ดบ่
แมนค่ะเห็ดปวกหยวก
เพิ่นว่า
เห็ดปวกจิตเห็ดปวกฟ้าน
เห็ดปวกเห็ดปวกไก่เห็ดปวกไก่น้อย
อันนี้กินได้ว่าตัวดำๆเนี่ย
แมนนะคะกินได้
กินได้ครับ
เห็ดปวกเห็ดปวกไก่น้อย
ค่ะ ไม่ขมนะคะ
เห็ดปวกไก่น้อย เห็ดปวกอิหยังก่อนนี่
เห็ดปวกจิต เห็ดปวกฟ้าน เห็ดปวกน้ำฝน
อืม เห็ดปวกนี่นะ
แมนค่ะ หลายปวก
มีหลายอันซื้อหลายซื้อเนาะ
แมนหลาย
บอกไก่น้อยพุ่นดี
ปวกไก่น้อยมื้อนี้บ่ได้มาค่ะ
ปวกไก่น้อยมุนๆน่ะบ่
แมนค่ะ ดอกน้อยๆอันนี้คือเห็ดปวกหยวกค่ะ
อันนี้ปวกหยังนี่ปวกหยัง โอ้ปวกหยวก
ถ้าถ้าออกคักๆก็ได้เป็นถาดสองถาดค่ะ
อืมถอดสองถาด
แต่ว่านี่หนูได้เป็นยอมที่แม่นเหลือพระเจ้าไต้
แล้วอันนี้ อันอันนี้ผู้ช่วยป่ะครับนี่บ่
ค่ะ อันนี้กับพ่อบ้านมานับกันละค่ะ อันนี้คือใบออบแอบนะคะ ออกเปรี้ยวๆ
อันนี้ เอาไปเฮ็ดหยังกับใบออบแอบ
อันนี้คือแกงใส่นี่แทนผักติ้ว
ได้มาเท่าเนี้ยไปออกแบบนะ
ใบออบแอบ
ที่สมย้อนดื้อ
ผักติ้วก็บ่ได้มาบ่พอ
ถ้าภาษาไทยเอิ้นนี่หยังพักออบแอบนี่
ออบแอบภาษาไทยอีหยังน้อบาดนี้เพื่อนเอ้ยภาษาไทยอีหยังเพื่อน
ไม่รู้
เพราะว่า
ก็บอก
เอาพักออบแอบ
ก็บอกว่าออกแอบเพื่อน
ออบแอบ
ออบแอบนี่ละแกงใส่เห็ดสมๆเนาะ
ภาษาอีสานคือผักออกแอบ
ค่อยเป็นคนอีสานค่อยฝึก
ออบแอบ
เออร้อยเอ็ดซิตี้แม่ค่ะ และอันนี้สิแถมให้พี่เพื่อนนะค่ะ คือเป็นเห็ดไข่
โอ้อัน เห็ดไข่ที่แท้เพิ่นหมดเลย
แมนค่ะนี่ค่ะคือ
สองถุงสามถุงนี่สี่ร้อยห้าสิบบ่ครับบ่
แมนค่ะ คือแถมให้พี่เพื่อน
โอ้ถือว่าได้หลาย
ได้หลายอยู่
ให้เพื่อนไปอันป้นให้เพื่อนไปตำ
อืมอันนี้นี่คือซื้ออยู่หม่องเด้อหม่อง
แล้วไปแจกพี่
แมน
เก็บที่
แจกน้อง
ค่ะค่ะลงข้างล่างกับไปส้มเส้ยตลาดเบิ้งก็ได้ค่ะ
ได้หลาย ถ้าไปซื้อ อืมซื้อตลาดบ่ได้เด้ซ้ำนี่บ่ได้เด้บ่ได้ดอก
แมนบ่ได้ค่ะบ่ได้ คือเขาเฮ็ดเป็นจาน
อืมจานละร้อย
ส่วนมากแมนค่ะ
แต่แต่อยู่ตลาดอยู่นั่นก็ประมาณร้อยหนึงนี่แหละ
บ่ครับบ่
แมนค่ะอันนี้คือแถม
ครับเห็ดตะไคร้เด้
โอ้บ่ครับบ่
พี่เพื่อนแมนค่ะ
ครับเพราะว่ามันสิมีเจ้าหนึ่งเพิ่นใส่เฟซหนองพอก
โอ้อันนั้นคือผู้ช่วยนะครับ
ขาย
ผู้ช่วย
ค่ะ
<laughs> ผู้ช่วยในการในการเก็บเห็ด
หนูหนูกับมักเบิ้งคลิปเห็ดได้อค่ะกลางคืนกับบ่แม่นหยังเบิ้งแตะคลิปเห็ด
นอนเบิ่งแต่คลิปเห็ด
แม่นค่ะนี่ค่ะอันนี้คือแถมนะคะคุณพี่
เปิดไว้รับเซยบ่ โอ้นี่ครับเอานี่เพิ่นเอาแล้วเด้อ
มื้อนี้โทษหลายๆนะคะคือบ่ได้พักมาแถมหลาย
เอาพี่น้องเทิงแถมเทิงนั่น
อันนี้ ค่ะ
เอานี่ยังยังอยู่เด้อ
จ้าอันนี้พี่เพิ่นเอาละค่ะ
อันนี้ยังว่างเป่านี่ยังอันนี้เพิ่นเอาเด้อที่ถุงอันพี่ครับเลือกเอาเลยครับเลือกเอาเลย
จ้าอันนี้ย่างอยู่ค่ะสามร้อย ข้างหลังจะมีค่ะส้มได้
โอ้นะครับเด้อ
มานับกัน แม่นค่ะ
ขอบคุณหลายๆเด้อ
ค่ะ คุณพี่ขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับครับขอบคุณหลายๆครับ
เชิญส้มมาเก็บเห็ดมาเที่ยวได้ทำโซดาค่ะ
เออโอ้ มาทำโซดามาทำบุญก็ได้เห็ด มาเจ็บเห็ดก็ได้เห็ด โอ้ นี่ตะกร้านี่ก็บ่แมันใช่ย่อยตัวนี่
จ้ะ
บ่มีผู้ซอยมานำบ่ครับนี่
บ่มีผู้ใดจ้าโตคนเดียวค่ะ
โอ้โอ้ตัวผู้เดียวครับบ่
อิหยัง
เพิ่นว่ากิโล
อันนี้เห็ดใครเนาะ
บัดมาเบิ่งไว้กี่ปม
สัมภาษณ์เขาคลิปเลยเฮ้ย
อันนี้ อันนี้เป็นอีกเจ้าเป็นอีกเจ้าหนึ่งนะครับเด้อนี่เด้ออันนี้เห็ดไข่เนาะครับเนาะนี่เนาะ
โอ้ยเมีย
ภาษาลาวเพิ่นเอิ้นกิโล
เห็ดไข่
อยู่อัน
กวน
หรือภาษาลาวเรียกว่าเห็ดผู้ใด
ว่าอันอยู่ลาว
เฮ็ดไผเฮ็ด
กับภาษา
กวนมาทอดให้พี่เพิ่น
ถือที่บ่ ผมเอาเล่นไปเลยครับเด้ออันนี้แม่นเห็ดหยังเห็ดกอบ่ เห็ดกอ
ตัวละเท่าไหร่กี่ปมขายจังได
อันนี้เห็ดกอบ่นี่บ่
อันคู่หาค่ะ
โอ้เอาเพิ่นเพิ่นถามกี่โปมอยู่พุ่นกี่โปมก็ได้บ่เดี๋ยวนี้ ได้อยู่ในป่านี่นะ
ทอดให้พี่เพิ่นหาสิบบาท
ภาษาลาวว่าจิรอ ภาษาไทยว่าอีสานว่าญี่ปุ่น
กี่รอ
โอ้ค่ะค่ะเฮ็ดของใครหนู
กี่โปม
โอ้โห
อันนี้อยู่ในป่านี่บ่
ขุดครับขุด
คุณในป่านี่บ่โอ้บ่ออกออกว่าผมทายเนี่ยผมออกได้อยู่เนาะ
ค่ะ
เออ
ออกได้ค่ะออก
เอาได้ค่ะ
เออบ่เป็นหยัง
ได้เบิ่งอันสคริปต์คลิป
ออกได้ค่ะบ่แม่นหยังค่ะ
เออ
แม่ค่ะเมียไหมค่ะมาคนเดียวจะเป็นล้มทั้งขุดกิโลทั้งนั้นไหมค่ะ
แม่ครับเมื่อย เอาเดี๋ยวทั้งขุดจีรอทั้งเก็บเห็ดเด้อเอา
แม่ค่ะคนเดียวไหมค่ะหนูหนูเมียไหมค่ะ
กำลังเลือกเห็ดอันนี้ อืมครับ
ค่ะ เอาได้ค่ะ
ขี้ป้อมก็เอาได้ค่ะ
<laughs> เอามามาครับ
เอาบ่
มาเห็ดสดสดๆเด้อนี่เด้อ
อันเอาไปสิขายให้ขี้
ค่ะ
เอาจะฝ้าลงไป
โป้มนั่น มีผู้นับให้อยู่
จ้ามีผู้นับตัวซอย
เดี๋ยวพอเซียว
โอ้
พอเซียวนับซอย
นับบ่
พอเชี่ยว
เพิ่นเอาบ่ถ้าเพิ่นเอาจังขายถ้าเพิ่นบ่เอาบ่เป็นหยังจ้าบ่เอาแม่ค่ะสิฟ้าวเมียได้บ่เป็นหยังแม่ค่ะสิเก็บเฮ็ดใส่ตา
อืมครับครับครับเอาเอา
มันอยู่ไกลมาจ้าจากนี้ไปพุ่นสามสิบกิโลพุ่นเด้ค่ะเลาะเสพุ่นเด้อแม่
อยู่บ้านใด โอ้ยบ่ บ่ได้อยู่นี่บ่ได้บ่ได้บ้านโนนสมบูรณ์นี่บ่
อยู่ติด อยู่ติดเขตเสียผมครับ
อยู่ติด
เอา
ผมอยู่
เลเซ่พุ่นเด้อค่ะ
เอาบ่แม่นบ่แม่นคนพื้นที่บ่เดี๋ยวนี้
บ่ครับ
โอ้นะครับ
จังว่าสิฟ้าวเมียบ่เป็นหยังย่านฝน
คนพื้นที่เพิ่นเพิ่นสีไพ่กระปุงไหมค่ะ
กะ
อืมอืม
นะคะ คือแบบนั้นเพิ่นสิไพ่กระปุง
หมู่ผมกะอยู่เขตหนองพอกอีกละแต่ว่ายังติดเขตสี
อืมเขียนน้องพอก อืม
กับมันไกล
อืมเอา
หนูสิฟ้าวเมียไหมค่ะ
เบิ้งนี่คือฝ้าวลงไปเนี่ยมอเตอร์ไซค์นี่เบิ้งกันน่ะ ไปแล้วครับ ไปแล้ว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 บ่อยากออกคลิปนี่ โอ้ยเต็มกันเต็มหาบ่เต็มตะกร้าเลยคือดอกใหญ่เห็ดหยังนี่
นี่เฮ็ดกอ
ป๊าดเห็ดกอเด้อเทิงหีบเทิงหาวเทิงได้บ่นี่มอเตอร์ไซค์ยางแบนเลยป๊าดเอาขอบคุณหลายๆเด้อครับ นี่นี่เออเออโอ้ยบ่ไปไสล่ะผมว่าแนะนำเบิ่งเห็ดมอเตอร์ไซค์ไหม <laughs> โอ้ย เอานี่ มานำกันบ่ครับนี่บ่โอ้ย ผมนึกว่าอัน มาผู้เดียวได้อเดี๋ยวนี้ผู้ถ่ายคลิปน้ำผมนั่นว่าเป็นหนุ่ม
โอ้ยแล้วเป็นยูทูบเบอร์ปลอม
ว่าเป็นหนุ่มโสดที่นั่นดอก
แล้วปลอมตัว
ลักสมัครเรียนอยู่ผู้เดียว
แล้วสมัครเล่น
โอ้บัดนี้ครับ มาเที่ยวได้เฮ็ดไปทั้งหาบทั้งโซนเมื่อได้อนี่นะครับเด้อ
ได้บักหลาย
ปาด
สี่ร้อยห้าสิบเขาไปเก็บบ่ได้เด้
แต่ โอ้แต่ว่าถือได้ผมตลาดบ่ได้เลยซ้ำนี่
แม่นบ่ได้
ตลาดเป็นพันหมดเลยนี่
ครับแม่นอยู่เป็น
เนี่ยได้ร้อยหนึ่งจานเดียวนี่เด้ออันนี้สี่ร้อยห้าสิบทั้งทั้งแถมก็นี่เพิ่นมาเก็บเอง
หลาย มันเก็บเองมันเป็นเห็ดป่าอีกนะ
เนาะ อืมเป็นเห็ดป่าเด้อ
ที่ที่ลอยไปแจกพี่แจกน้องกิ
<laughs>
น
โอ้เป็นตาแซ่บก็เป็นตาแซ่บเอาในร้านค้าน้ำไล่ทางเด้อเอามีสุแนวครับ
ไปเก็บอยู่ตรงไหนมาได้หลายเด้
น้ำใน
อยู่ตรงนี่ล่ะ
อันนี้เป็นร้านขายน้ำในเอาก่อนกลับบ้านซื้อน้ำซื้อในลูกชิ้นก็มีครับ เอาด้านนี้เป็นหยังเอ็มร้อยห้าสิบบ่นี่โอ้ไอแต่ขี้มครับไอแต่ขี้มเด้อพัดพัดวี่พัดวี่ก็มีครับ เอาลอตเตอรี่ก็มีครับหกตัวร้อยเด้อลอตเตอรี่นะอ่าหกตัวร้อยถือที่สุดอ่าเอาผู้นี่ครับ เอาสมุนไพรมีหลายแนวครับ นี่คือน้ำตกทำโซดาไม่กระด้ามก็มีนะครับเด้อพุ่นนะมีมัดอยู่นี่อยากได้หยังมาเลยพี่น้องมาเด้อ
โอ้สากกระเบียฮอนเลียโลบครับ
โอ้ไม่จิ้มฟันฮอดสากกระเบือเรือลบ
ครับ
เออหมากบัวก็มีบ้านี่
ไม่ไรแบบนี้ครับ
ฮะน้องไม้ไล่ก็มีโอ้ยเป็นแต่แกงแซ่บนี่กองนี่ห้าสิบบาทบ่ครับบ่
ครับมองมาง่ายเลยครับ
อืมกองบางใหญ่เลยเฮ็ดกะแมน
แม่นครับ
ไม่ผมว่าจะกล่องกันนะนี่ไหม
ครับครับเอาเอาตัวให้ผมแน่พอดีละเดี๋ยวกองนึงผมจะไปแกงดอก
เอาให้ผมได้กล่องหนึง ได้หมอหนึงแม่นบ่
โอ้ยจะไปทั่วแกงเลยเดี๋ยวผมเมา
อืม
ลำพระเจ้ามาเศร้านี่
อืมเอาเลยครับอันใดก็ได้
โอ้นี่เฮ็ด เอานี่เนาะครับเนาะ
อืมกล่องได้ก็ได้ครับ
ครับพอทำไมใหม่ผมเลยเมาซื้อเอาไปแกง
อืมว่าได้หลายได้อนี่ ผมซื้อตลาดบ่ได้เด้ ไม่ไล่อยังดีเห็นบ่
แม่น้องไม่ไรครับ
อืมหน่อไม้ไล่หน่อไม้ไล่นะครับภาษาไทย
ครับน้องไม่ไรครับ
หน่อไม้หน่อไม้ไร่ลอลิงนะครับโอ้ลอเรือนะครับบ่ลอลิงเด้ว่ามันไล่หนีเด้อ
ครับผม
<laughs> ห้าสิบบาทครับเอาซื้อหน่อไม้เลยครับเด้อผมนครนครทั่วลงมาเลยพุ่นละ
ครับ
น้ำตกโอ้หมากบัวบ่นี่วะ
ครับบัวกับมี่ครับ
อยู่ไสฮะเอาได้หน่อไม้อันหนึงผม มีอย่านั่งมาทั้งวีมันอย่างน้อพุ่นน่ะอ๋อหลายเด้อครับเด้อเขาวเกียบก็มีเขาวเกียบเขาวละโป่งก็มีมีหมดบักเมาป้าดมีหลายเด้อครับเด้อพี่น้องมาเที่ยววัดถ้ำโสดา หรือพี่น้องอยู่บ้านนะครับอยากกินหมู่นี่ล่ะมาเลย <laughs> น้ำตกถ้ำโสดาได้วืดบักเมาเลยครับเด้อหนังแห้งก็มี
ยาครับ
บ่ยาบ่ผมนึกว่าหนังแห้งห้อยตาเนี่ยมันเป็นจังไดเด้อ <laughs> นึกว่าหนังแห้งเป็นยาหากไหม้เด้อครับเด้อมีหมดอยู่นี่บ่ครับเอาเอาเอาถือว่ามาร่วมนี่ล่ะเด้ออาหารการกิน ของปลาอันนี้เขาวละโป่งกับเขาวเขียบมานํกัน เขาวเขียบกับเขาวละโป่งบ่มีตำหนิหยัง เอาเอาเอานี่สวรรค์แต่เห็ดครับเห็ดนี่คือเก็บจากผู้ทำโซดานะครับเด้อ
งานครับ
เป็นเห็ดอยู่นี่แหละครับ นี่กองเท่าไหร่ครับนี่
ไอ้ห้าสิบบาทแปดสิบบาทครับ
เนี่ยครับอืมบัวแพงได้หาสิบบาท เอาถือว่าถูก เอาพี่น้องได้เห็ดเด้อเห็ดปลาเก็บสดๆมาเลยจากนี่แหละครับ หมากบัวอันจักบาทครับหมากบัวเท่าไหร่นี่
บัวบ่ครับ
แมน
เก้าบาทสามกำห้าสิบครับ
อืมเอาจากเศร้าบาทนี่ครับ
ครับครับครับ
พ่อเมื่อฝากผู้อยู่เฮือน
ครับ
ซื้อๆ
ครับผม
แต่ว่าสิซื้ออันอันนี้บ่
ยุตู้เขาผิดนะครับของเงินเดียว
หึ
เก้าบาทครับผม
อันนี้จักจักบาทจักบาทนี่
อะไรครับ
นี่ไหม
ขวดละเก้าบาทสิครับคือทั้งที่ยังเย็นครับ
เอาเย็นอยู่บ่ผมบ่เอาเย็นไหมได้บ่
ครับ ร้อยเดียวครับ
ร้อยเดียวร้อยเดียวเอาขอจบคลิปนี้ไว้ตรงนี้นะครับเด้อเอาวัดถ้ำโสดา เอาครับนี่ครับเอาธรรมชาติสวยๆนี่แหละจึ๊บ.